วันนี้จะมารีวิวการทำชุดบักกุเตนะคะ นี่นะคะ พอเราได้ตัวสินค้ามาแล้วนะคะ แกะห่อนะคะ แกะห่อเสร็จนำทุกอย่างที่อยู่ในถุงนะคะ เทลงไปนะคะ ก็จะมีเป็นเครื่องนะคะ อันนี้เอาไว้ก่อนพักไว้ก่อน นำตัวนี้นะคะ ล้างน้ำ ล้างพอผ่านก็พอนะคะ ไม่ต้องล้างละเอียดมาก นี่นะคะ ล้างพอผ่าน พอล้างเสร็จนะคะ นำมาใส่หม้อเลยจ้ะ นี่นะคะ ใส่หม้อนำทุกอย่างใส่ลงไปในหม้อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวนี้กันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ อันนี้เอาไว้ที่หลังไว้โรยหน้าเนาะ อันนี้ไม่ใช่ผงกันชื้นนะคะ อันนี้คือหัวใจหลักของมันเลย ข้างในมีเครื่องเทศอยู่กว่า สามสิบ ชนิดเลยนะคะ เราแกะเสร็จนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเอาเนื้อเนื้อสัตว์มาใส่ได้เลยนะคะ วันนี้เรามาใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ ใส่เข้าไปเลย นี่ค่ะ อ่า จากนี้เราก็ตุ๋นไปก่อนเรื่อยๆนะคะ ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้นะคะ แล้วเราก็เปิดไฟเบานะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ อันนี้คือตุ๋นไปได้ สิบห้า นาทีนะจ๊ะ เราจะมาปรุงรสก่อนเล็กน้อยนะคะ ใส่ผงปรุงรสก้อนลงไปนะ หนึ่งก้อน นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยหนึ่งก้อน แล้วก็คนให้เข้ากันอ่า เดี๋ยวรอสักปิดฝาตุนไปอีกสักสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกันจ้ะ เมื่อครบสามสิบนาทีแล้วนะคะ เรามาดูกัน นี่นะคะ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟนะคะ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยค่ะ ลืมบอกไปว่าก่อนจะปิดไฟนะคะ ให้ใส่นี่นะคะ เกากี้ลงไปด้วยนะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลยเกากี้แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ โอเค ปิดไฟตักเสิร์ฟจ้ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟเลยจ้ะ จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือบักกุเตนะคะ